ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้ก็จะพามาเที่ยวกันที่วัดพระธาตุเรณูนะครับ ซึ่งวัดพระธาตุเรณูเนี่ยเป็นพระธาตุประจำเมืองเรณูนะครับ และยังเป็นพระธาตุประจำวันเกิดผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับผม พระธาตุเรณูนะครับ สร้างเมื่อปีพศ 2460 ถึง 2463 นะครับ องค์พระธาตุจำลองมาจากพระธาตุพนมองค์เต็มนะครับ ก่อนที่กรมศิลปากรจะเข้ามาบูรณะในปี 2493 แต่มีขนาดเล็กกว่า ภายในบรรจุพระไตรปิฎก พระพุทธรูปทองคำ พระพุทธรูปเงิน เครื่องกกุตภัณฑ์ของเจ้าพระยาและเจ้าเมืองนะครับ และของมีค่าที่ประชาชนที่มีจิตศรัทธาบริจาค ต่อมาได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุในปีพศ 2559 ภายในโบสถ์เป็นที่ประดิษฐานของพระองค์แสน พระคู่บ้านคู่เมืองเรณูนคร พระพุทธรูปศิลปะแบบลาว ปางสมาธิ พุทธลักษณ์สวยงาม องค์พระธาตุนะครับ ก็จะเป็นสีขาว สีชมพู และสีทองนะครับ ก็สวยงามนะครับ ดูสบายตานะครับ เพื่อนๆท่านใดนะครับ มาที่อำเภอเรณูนะครับ ก็แวะเข้ามากราบสักการะบูชาองค์พระธาตุได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็พาเพื่อนๆมาเที่ยววัดพระธาตุเรณูนะครับ ซึ่งบริเวณวัดเนี่ยก็จะมีวัตถุมงคลไว้ให้เช่าบูชาด้วยนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ สวัสดีครับ